สวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักทุกท่านนะครับวันนี้ติดตามช่องครูโคกกับครูโคกสิพามาเที่ยวนะครับ ผม ที่กำลังเห็นอยู่นี่ก็คือ แม่น้ำโขงครับ มาเที่ยวที่มุกดาหารนะพาพี่น้องไปเที่ยว เบิ่งเด้อพี่น้องผม
ทางอะไร
พี่น้องครับณตอนนี้นะครับครูโคกอยู่ริมฝั่งโขงครับบ่แม่นริมฝั่งหนองหานนะครับ พี่น้องผม
ทางไปทางเอ้ย
ริมฝั่งโขง จังหวัดมุกดาหารครับแถวตลาดอินโดจีนนะครับ
อำเภอ ช่องจอมจังหวัดอะไรนะ
เป็นสถานที่ชมวิวนะครับ
ทาง
ฟากฝั่งที่ครูโคกถ่ายไปนะครับ
ทางสุรินทร์กับทาง
เป็นสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวหรือสปป.ลาวครับพี่น้องผม บ้านเมืองเพิ่นก็คือเห็นนั่นแหละครับ อันนี้ตรงข้ามกับมุกดาหารครับ ใกล้ๆไปพุ่นที่เป็นสะพาน มิตรภาพนะครับ สะพานมิตรภาพ ไทยลาวนะครับข้ามแม่น้ำโขงนะครับนั่น พี่น้อง เรือเนี่ยเป็นเรือตรวจ การใช้ฟังครับแต่ก็เรือ ข้าม ฟากน้ำเป็นเรือใหญ่ครับเรือน้อยก็มีครับ เรือหาง
เขาได้เตรียมอะไรก็มาเที่ยว
พี่น้องผม
ดูเลยสวยนะ
เจริญอยู่ครับ ไปอยากข้ามก็มาข้ามแถว
ชอบคน
สะพานมิตรภาพข้ามไปที่เป็น
ฝรั่งชอบคน
สะหวันนะเขตนะครับ พี่น้องผมแขวงสะหวันนะเขตของสปป.ลาวนะครับ พี่น้องผม บรรยากาศ ลมเฉยเฉยพัดเฉยเฉยมาเย็นดีครับพี่น้องผมในช่วงบ่ายๆนะครับ อากาศดี อากาศดีมากเลยครับ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
เย็นดี
แม่น้ำ
นี่ครับ หอชมวิวครับผม
เรียกว่ามันเป็นแม่น้ำสอง
นี่เป็นหอชมวิวครับพี่น้องผม
ตรงเลี้ยวไป
ตอนเย็นๆมากก็มีคน
หน้าแล้งมาอีกฝั่ง
มาหาชมวิวอยู่แถวนี้แหละครับพี่น้องผม
เขียวฝั่ง จะ เขาเรียกเป็นแม่น้ำสอง ยาวไม่มีที่สิ้นสุด
แม่น้ำโขง ไหลลงไป
น้ำผูเยอะ ประเทศจีนประเทศเวียด
พุ่นละครับ กัมพูชาต่อกันกับประเทศเวียดนามนะครับผม อันนี้อยู่ในช่วงของจังหวัดมุกดาหาร
ทางนี้มันจะขึ้นไปทางไหน
ไปลงทะเลครับพี่น้องผม
ทางอุดร ทางหนองคายมั้ง ทางหนองคาย สกลนครหนองคาย
น้ำโขงแถวนี้ปกติน้ำโขงที่สีขุ่นครับแต่ว่าแถวนี้เพิ่นปรับปรุงพื้นที่ใหม่นะครับอาจจะเป็นการสร้างเขื่อนอยู่แถวประเทศจีนนะครับทำให้แม่น้ำโขงเปลี่ยนแปลงไปเด้อครับ
ทาง
เมื่อก่อนเป็นสีขุ่นเดี๋ยวนี้เป็นสีครามแล้วครับพี่น้องผม คิดฮอด ผู้สาวลาวครับเลยพาพี่พาน้อง <laughs> มาเบิ่งแม่น้ำโขงฝั่งลาวครับพี่น้องผม <laughs> ข้ามไปหันเป็นสะหวันนะเขตครับ เป็นอยู่ช่วง ค่อนๆลงมาทางลาวใต้แหละครับพี่น้องผม ลาวตอนกลางก็คือแถวเวียงจันทน์วังเวียงนะครับ ขึ้นไปภาคเหนือก็มี หลวงพระบางอุดมชัยพงสาลีพุ่นล่ะครับพี่น้องผม แถวซำเหนือพุ่นล่ะพี่น้อง
มืดแหละ
มันย้อนแสง
มืด
ย้อนแสง
เลยมองไม่เห็น
ทางนั้นจะงามถ่ายได้หลาย
อันนี้เพิ่นมาจากบ้านใดบุนี่ครับเพิ่นมาชมทิวทัศน์อยู่แถวนี้ครับพี่น้องผมเพิ่นมากับหลานเพิ่นมา
มืด
ถ่ายกล้องหน้านี่แหละกับน้องพอด
พี่น้องผมหลังจาก ไปเบิ่งตลาดอินโดจีนชมแม่น้ำโขงแล้วครับก็ลงมาทางตอนใต้ ของมุกดาหารนะครับ ที่ภูมโนรมเป็นสถานที่ท่องเที่ยว แห่งหนึ่งนะครับ เป็นวัดที่เพิ่นสร้างขึ้นมาบนภูเขาสง่างามนะครับ มีพระพุทธรูป ปางสมาธินั่งตั้งประดิษฐานอยู่บนภูเขาสูงนะตามภูโคกขึ้นไปชมครับบริเวณเพิ่นสีงามส่ำใดครับ นี่ครับ ต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ วัดเขาภูมโนรมครับพี่น้องผมพระเอกกำลังเอกMV ครับผม ครับพี่น้องที่เคารพครับ พบพ่อครับ ครูโคกต่อครับในช่วงนี้ก็ มาถึงวัด เขามโนรมแล้วครับ พี่น้องผมถ่ายจากเบื้องสูงนะครับ แนมลงไปเห็น เป็นแม่น้ำโขงครับพี่น้องผม เป็นแม่น้ำโขงไหลผ่านจังหวัดมุกดาหาร อยู่ในเขตมุกดาหารครับ ทางผุนแนมไปเทียนตัวเมืองมุกดาหารครับพี่น้องผม เลยพี่ก็เป็นสะพานมิตรภาพไทยลาวครับ นี่คือบริเวณ ชมทิวทัศน์ ภูมโนรมครับพี่น้องผม เดี๋ยวพาพี่น้อง ปองไปเบิง นะครับ มีจุดให้ นักท่องเที่ยวเบิงนะครับ พี่น้องผม ครับพี่น้องผม อันนี้คือขึ้นไปบนภูเขานะครับ มองบริเวณ พระพุทธรูปประดิษฐานอยู่นะครับ เป็นจุด เด่นของ ภูมโนรมครับพี่น้องผม เป็นบริเวณที่ร่มรื่นครับ เป็นภูเขา มีโขดหินนั่งพักผ่อนหย่อนใจ หลายหม่องครับ มองลงไปก็สิเห็น แม่น้ำโขงครับ และก็ทิวทัศน์เบื้องล่างครับผม ครับจากมุกดาหารครูโคกพาพี่น้องมุ่งสู่อุบลราชธานีแวะกินข้าวที่หาดคูเดื่อครับพี่น้องผม ที่ติดตามช่อง
นิ่งทำไมจะโทรศัพท์
ครับ สวัสดีครับ ทุกท่าน ที่ติดตามช่องครูโคกที่เคารพทุกท่านนะครับผม เมื่อนี้ครูโคก
มืดนะ
มาหาท่องเที่ยวมาหาพักผ่อนหย่อนใจ อยู่หาดคูเดื่อด้วยครับผม
ได้ยัง
บรรยากาศ เป็นครึมๆจังหน่อยนะอากาศร้อนนะครับผมก็เลยลงมาหาแม่น้ำมูล นะครับตรงข้ามของ แพอย่างนี้แพ ร้านเย็นฤดี นะครับ ก็ที่เป็น วัดของ หลวง
ยิ้มมันสิกูว่าหมั่นใจ
ปู่ชานะครับ นี่เป็นบริเวณทิวทัศน์ แม่น้ำมูล
มาใส่
หาดคูเดื่อครับพี่น้องผม ครูโคกสิไม่กินกุ้งเต้นแต่เด้ กุ้งเต้นก็เต้นอีหลีวะเรียกว่า กินบ่ทันมันก็สิเต้นออกจากจานเบิดว่าซั่นนี่ครับเป็นบรรยากาศ ของหาดคูเดื่อครับพี่น้องผม พาหลานมาครับ พาลูกพาหลานมาครับ
เนี่ยพ่อที่แม่จะเอาผ้านี้อ่ะเห็นแม่น้ำมันเห็นนี่พอ
ครับเป็นบรรยากาศ
ดูให้แม่หน่อย
อยู่หาดคูเดื่อ มากับไผวะที่ อ้าว
ไม่หนูก็ดูให้แม่ก่อนแล้วหนูก็
วันนี้มา4คนครับ
ให้มันอยู่ระดับนี้
นี่ครับมากับป้าครับ เขาเอิ้นว่าหยังก่อนน้องพอด ยายเอ้ยย่าอะไรนะย่าอ้วน <laughs> เนี่ย กำลังรออาหารอยู่
นี่ตรงนี้นะพอดิ
นี่ก็
นี่
ไม่ย่ายจันนะย่าเฒ่าเด้น่ะ
ยืนอยู่ตรงนี้
อันนี้ลูกสะใภ้ อันนั้นหลานครับ
ขยับมาตรงนี้
อันนี้ลูกชายครับผม นี่แหละมา4คนกับครูโคกนั่น
มาตรงนี้ก่อน แล้วหนูลองจับดิให้หนูลองจับไม่ให้มันเห็นตรงนี้ เอาลงเออนี่ให้มันเห็น
หลานครับ
น่าจะบอกวิธีไทยแล้วเขาจะถ่าย นี่ดูให้มันเห็นตรงนี้
ลูกกับแม่กำลังที่ญาติกันถ่ายรูปครับ
กลางแจ้งได้เลยไม่ต้องกังวลเรื่องสภาพอากาศ
อุ้ยนี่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 ปลา
สวยมากแถมยังออกดอกดกแบบนี้ได้ทั้งปีเลยล่ะค่ะ
สวยแท้ นี่ไงคอสมีตรงนี้นี่
ถ้าพี่ๆคนไหนสนใจต้นพันธุ์ทักข้อความมาได้เลยนะคะ
ตัวใหญ่เลย
น้องคิดราคาไม่แพงค่ะเพียงต้นละ 190
มาเมื่อยๆครับพี่น้องผมนอนพักผ่อน
หายแม่ก่อนดิ
จักหน่อยอาหารก็มาครับสั่งไว้โดนเติบแล้วล่ะ สักครู่หนึ่งไม่กินข้าวกับครูโคกเลยครับอยู่หาดคูเดือมื้อนี้ <laughs> มาเบิ่งกุ้งเต้น อันสิเป็นแนวใดแซ่บบ่ แต่ว่าบรรยากาศโดยทั่วไปพี่น้องครับนักท่องเที่ยวยังบ่ได้เข้านะครับ แพยังว่างโอ้หลายแพครับ แพที่มีคนนั่งมีลูกค้านี่ก็มีบ่หลายแพ นะครับเศรษฐกิจก็ยังบ่ได้ดีขึ้นนะครับพี่น้องผมช่วงนี้คนก็ระมัดระวังการท่องเที่ยวระมัดระวังการจับจ่ายใช้สอยนำนะครับผม อ่ะเดี๋ยวจะมีกิจกรรมอิหยังแหน่ครูโคก
เที่ยวอะไรของแม่ไป
ก็สิถ่ายคลิปให้เบิ่งครับบ่มีแนวลงเด้เดินทางไปหันมานี่ก็เลยถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งซั่นดอกหว่า นั่นล่ะครับพี่น้องผม มันได้ลูกไผ่เป็นเก๊กครับพี่น้องผม มันละบ่เว้าลาวมันละเว้าแต่ไทยครับ ยามสั่งอาหารครูโคกก็บ่ได้ดอกบ่ได้นี่ <laughs> จักสิกินนำกันได้บ่บุ กินเป็นไหมล่ะกุ้งเต้นนั่น <laughs>
If you like hand embroidery, you're going to love these ideas.
โอ้ ย <laughs>
It's wonderful to spend your free
ยายครับมื้อนี้พาหลานมากินข้าวอยู่หาดคูเดือรู้สึก เป็นจั่งใดครับ
Every piece of clothing looks instantly better when there's embroidery involved in it.
มีความ สุขบ่ครับยายครับ คุณยายครับ <laughs> มีความสุขบ่ครับ
โอ้ย เนาะเป็นไง
Imagine how relaxing this whole procedure is.
โอ้ ยายน้องพอตเตอร์
For this one, she's using two needles.
<laughs>
Let's see what will come out of it.
สั่งหยังล่ะเดี๋ยวนี้ หิวข้าวเลยทีเดียวนี้
มาแล้ว
นั่นเอาอาหารกำลังมาครับพี่น้องผม
You can choose thread colors yourself based on your preference.
เดี๋ยวครูโคกเอาให้เบิ่งเพิ่น สิกินหยังมีกุ้งเต้นบ่เนาะเปิดขึ้นมานี่เต้นดงเด้งดงเด้งเลย
As long as you follow these steps, you'll have the same results as the ones in the video.
ส้มตำกับตำถั่ว กุ้งเต้น มีหยังอีกแนวที่เหลือเอาเปิดลองเบิ่งกันนะครับ
เอา
ผม
This is a very beautiful thread for sure.
เบิ่งครับพี่น้องผมนั่นๆๆเต้นออกมาแล้วครับ กินได้บ่เนาะเอาเขย่าเขย่าซะก่อนว่าซั่นว่าเอาเขย่าเขย่า ตั้มเอาเบียร์ไหมตั้ม
เอา เอาสั่งอันปูส้มตำปูปลาร้าคือได้ตำบักถั่ว
จาก มาผิดทางบ่
ได้หยัง
ขึ้นไป
ได้หยังก็กินตั่ว
บ่แล้ว
กินไปได้ปะ
ถามผู้สั่งว่า ตำปูปลาร้าว่าซั่นแต่ว่าได้ตำถั่วมาครับอย่าเพิ่งไปหยิบกินเด้อครับ เปลี่ยนครับ
เขาตำมาแล้วก็เอาโลด
โอ้หอมข้าวคั่ว
เอาเปิดเบิ่งกันนะครับผมสิถ่ายเบิ่งให้พี่ให้น้องเบิ่งว่ามันเด่นดงเดงดงเดงบ่เอาเปิด
กินได้คือเก่าล่ะ เซาเต้นล่ะ
นี่ครับนะ นี่ครับกุ้งเต้นเต้นออกแล้วก็มีครับโอ้มันติดแต่น้ำกินน้ำเก็บกินเราด้วยครับนี่ <laughs> โอ้พี่น้องเอ้ย
เปลี่ยนตั้ง
ไปกินข้าวกับครูโคกเด้อ
ตาปลาได้บัด
น้องพอดสั่งอะไรน้องพอด
สั่งกุ้งเต้นตัวหนึ่ง
สั่งกุ้งเต้นตัวหนึ่งกุ้งเต้นตัวหนึ่งมันจะกินได้หรือ <laughs> อ่ะดูครับ เบิ้งลูกไผ่ผมจะกินข้าวเหนียวก็ตำบักถั่วครับ <laughs> กินเป็นไหมเนาะ
สิกินข้าวบ่ผู้ชาย
<laughs>
ไปถ่ายอยู่เมืองลาว
เอาถ้า สั่งหยังอีกนี่ ปลาเผาใช่ไหม
ปลาเผา
ปลาเผา
เขายังไม่สุก กำลังเผาอยู่
ลุงฮอด มา
ครับพี่น้องปลาเผาครับกุ้งเต้นส้มตำ อยู่หาดคูเดือครับพี่น้องผม
อ๋อต้องเปิดออก
เอาปัญญาแต่ไม่กินของกับผู้โคกด้วยครับผม ครับพี่น้องผม ผู้โคกขออนุญาตบาดคำ กินข้าวจะข้าวก่อนนะครับก่อนที่เดินทางกลับนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามในช่องครูโคกช่องน้อยๆมีผู้ติดตามพอได้หลายดอกครับผม ขอขอบคุณสำหรับ น้ำใจนะครับกดไลค์ขอบคุณสำหรับผู้ที่ติดตามนะครับกด ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนำนะครับแจ้งเตือนว่าถ้ามีคลิปดีๆที่ครูโคกลง ให้เบิ่งก็อาจสิบ่ได้พลาดนะครับ สำหรับคลิปนี้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งความเจ็บจะได้ความไข้อย่ามีนะครับรักษาสุขภาพทุกคู่ทุกคนนะครับเด้อร่ำรวยทุกคนครับสวัสดีครับ